เมื่อวันที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่กองบัญชาการการทัพผู้สื่อข่าวรายงานว่า สำนักงานเลขานุการกองทัพเรือ สเสือลลิงกอไก่ทอนมีกำหนดนำคณะสื่อมวลชน ลงพื้นที่เยี่ยมชมหน่วยงานของกองทัพเรือในพื้นที่กรุงเทพมหานครพื้นที่ปริมณฑลพื้นที่เขตบางนา โดยในการเยี่ยมชมนั้นแต่ละจุดประกอบไปด้วย หนึ่ง การแก้ไขปัญหาฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า และการติดตั้งบำบัดฝุ่นต่อของกรมอู่ทหารเรือ สอง การสาธิตการช่วยเหลือผู้ประสบภัยทางน้ำในแม่น้ำเจ้าพระยาของหน่วยเฉพาะกิจ ชก กองเรือยุทธการที่ สี่ร้อยสิบสาม การจัดเลี้ยงและการฝึกสาโพธประจำเรือของกรมพลาธิการทหารเรือ สี่ การจัดทำแผนที่เดินเรือแผนที่ทะเลและการรักษาเวลามาตรฐานประเทศไทยของกรมอุทกศาสตร์ ห้า ศึกษาประวัติศาสตร์ป้อมผีเสื้อสมุทรและป้อมพระจุลจอมเกล้าในความดูแลของฐานทัพเรือกรุงเทพ เมื่อเวลา เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีพลเรือเอกจิรพลว่องวิทย์ผู้บัญชาการทหารเรือ พบทร ให้การต้อนรับคณะสื่อมวลชนพร้อมอธิบายกำหนดการการลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมแต่ละจุดของหน่วยงานกองทัพเรือก่อนที่เวลา เก้านาฬิกาสเสือลลิงกอไก่ทอนจะพาสื่อมวลชนลงพื้นที่จุดแรกที่เยี่ยมชมจุดบริเวณริเวอร์พาร์คไอคอนสยามโดยเป็นการติดตามการแก้ไขปัญหาฝุ่น พี เอ็ม สอง จุด ห้า และการติดตั้งเครื่องบำบัดฝุ่นต่อของกรมอู่ทหารเรือโดยมีพลเรือตรีพนรงค์ยุทธวงศ์เลขานุการกองทัพเรือ นาวาอากาศเอกอัคนัทรุ่งสิตาผอ.กองประชาสัมพันธ์นาวาอากาศโทคีรีรัตน์บุญทองดี นายช่างแผนกสำรวจและตรวจสอบนายอนนท์อัธวิบูลย์ผู้บริหารสายงานปฏิบัติการบริษัทไอคอนสยามจำกัด รอให้การต้อนรับ ทั้งนี้มูลนิธิราชประชานุคารในพระบรมราชูปถัมภ์รวมกับบริษัทการปิโตรเลียมแห่งประเทศไทยจำกัด มหาชน ปตท.สนับสนุนการสร้างเครื่องบำบัดอากาศที่มีมลพิษและฝุ่นละอองขนาดเล็ก พี เอ็ม สอง จุด ห้า สนองพระบรมราชบายของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวโดยการบรรเทาทุกข์แก่ราษฎรเพื่อช่วยลดปัญหามลพิษทางอากาศที่ส่งผลกระทบต่อสุขภาพในระยะยาวและได้มอบเครื่องบำบัดอากาศต่อจำนวน สิบสี่ เครื่องให้แก่กองทัพเรือเมื่อ สี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นอกจากนี้กองทัพเรือได้ออกแบบและสร้างเครื่องบำบัดอากาศต่อขึ้นเองอีกจำนวน ห้า เครื่องในช่วง สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และล่าสุดเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ผลการวัดค่าฝุ่น พี เอ็ม สองจุด ห้า พบว่ามีปริมาณต่ำลงจากก่อนติดตั้งเครื่องบำบัด จุดติดตั้งเครื่องบำบัดอากาศต่อในกรุงเทพมหานครได้แก่ หนึ่ง ลานจอดรถยนต์ ร้านค้าสวัสดิการวังนันทอุทยาน หนึ่ง ศูนย์การค้าไอคอนสยาม สอง ริมถนนอิสรภาพด้านหน้ากองบัญชาการกองทัพไทย บกทร วังนันทอุทยานสอง บริเวณทางลงสถานีรถไฟฟ้ามาเอ็นทีสนามชัย สาม โถงชั้น หนึ่ง บกทร วังนันทอุทยา สาม ท่าน้ำท่าเตียน สี่ บกทรพื้นที่พระราชวังเดิม สี่ โรงเรียนสตรีวัดระฆัง ห้า ริมถนนวังเดิม ด้านหน้าบกทร วังเดิม หก โรงพยาบาลสมเด็จพระปิ่นเกล้า เจ็ด ฐานทัพเรือกรุงเทพ แปด อาคารผู้ป่วยนอกรบสมเด็จพระปิ่นเกล้า เก้า หน้าร้านสะดวกซื้อรบสมเด็จพระปิ่นเกล้า หาสิบริมถนนมหาราชด้านหน้าราชนาวีสมโสน สิบเอ็ด ริมถนนอรุณอมรินทร์ด้านหน้ากองบัญชาการฐานทัพเรือกรุงเทพบกทฐานททหารกทสิบสองริมถนนอรุณอมรินทร์ด้านหน้าหอประชุมทรสิบสามกองโรงพิมพ์กรมสารบรรทหารเรือสิบสี่โถงชั้นหนึ่งกรมอุทกศาสตร์ ด้านพลเรือตรีพันณรงค์ยุทธวงศ์เลขานุการกองทัพเรือให้สัมภาษณ์ถึงกรณีฝุ่น พี เอ็ม สอง จุดห้า เป็นวาระแห่งชาติจะมีมาตรการในการจัดการปัญหาฝุ่นละอองในพื้นที่อย่างไรว่ากองทัพเรือมีการพัฒนาเครื่องบำบัดฝุ่นมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และมีการพัฒนามาจนถึงปัจจุบันโดยมีการเน้นย้ำว่าให้กองทัพเรือมีการคิดค้นพัฒนาอย่างต่อเนื่องและมีประสิทธิภาพต่อไปพื้นที่ไหนที่สามารถติดตั้งเครื่องได้และสามารถลดมลพิษได้เราก็จะนำเครื่องไปติดตั้งเช่นเขตคลองสานก็ได้มีโครงการอากาศดีที่คลองสานโดยทำร่วมกับไอคอนสยามและกองทัพเรือตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เช่นกัน ผู้สื่อข่าวถามว่าเครื่องบำบัดฝุ่นต่อมีทั้งหมดกี่เครื่องพลเรือตรีพันณรงค์กล่าวว่าที่บริเวณไอคอนสยามมีทั้งหมดสามเครื่องแต่ทางกองทัพเรือตั้งไว้มีทั้งหมดสิบแปดจุดโดนอยู่ในพื้นที่ดูแลองค์กองทัพเรือเองเช่นโรงพยาบาลและพื้นที่ชุมชนสิบสี่จุดและนอกเขตดูแลของกองทัพเรืออีกสี่จุดสวนในอนาคตจะมีการเพิ่มเครื่องบำบัดฝุ่นต่อหรือไม่นั้นมีแน่นอนทีมวิจัยของกองทัพเรือพยายามพัฒนาอย่างต่อเนื่อง หากมีกำลังถึงและศักยภาพเพียงพอก็จะพัฒนาอย่างต่อเนื่อง ส่วนกรณีกองทัพเรือจะมีแผนงานในการที่จะแจกจ่ายเครื่องบำบัดฝุ่นต่อ ให้หน่วยงานอื่นหรือไม่นั้นเบื้องต้นเราพยายามช่วยหน่วยงานเราก่อน หากในอนาคตทำได้มากขึ้นเราก็จะจัดการช่วยเหลือต่อไป ขณะที่นาวาอากาศโทคีรีรัตน์บุญทองดี นายช่างแผนกสำรวจและตรวจสอบกล่าวว่าตัวเครื่องบำบัดเองมีประสิทธิภาพอยู่ที่ระดับ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่เนื่องจากการใช้งานใช้อยู่ในบริเวณที่โล่งก็อาจจะได้ผลอยู่ในระดับหนึ่งอาจจะไม่ถึงระดับ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่เชื่อว่าส่งผลดีต่อสภาพอากาศที่มีประชาชนอยู่แน่นอนส่วนกรณีงบประมาณในการดำเนินการในการสร้างงอเครื่องบำบัดฝุ่นต่อนั้นในส่วนของเครื่องบำบัดฝุ่นต่อมีทั้งหมดสามรุ่นโดยรุ่นที่สามงบประมาณต่อเครื่ององค์อยู่ที่จำนวน ห้าถึงหก แสนบาท เครื่องส่วนในอนาคตจะมีการพัฒนาหรือผลิตเครื่องออกมาอีกจำนวนเท่าไหร่นั้นตามโครงการเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กรมอู่ทหารเรือได้มีการเสนอเรื่องไปยังกองทัพเรือได้มีการขอเพิ่มในส่วนของเครื่องบำบัดฝุ่นรุ่นที่สามโดยร้องขอไปจำนวนหกเครื่องซึ่งปัจจุบันอยู่ระหว่างการดำเนินการ ด้านนายอนนท์ อัธวิบูลย์ผู้บริหารสายงานปฏิบัติการบริษัทไอคอนสยามจำกัดกล่าวว่าปีนี้ฝุ่น พี เอ็ม สอง จุดห้า เป็นวาระแห่งชาติทางไอคอนสยามอยากจะเป็นส่วนหนึ่ง ที่จะเป็นผู้ช่วยนำเทคโนโลยีที่กองทัพเรือผลิตขึ้นมามาทดลองใช้งานถ้าในระยะ สิบห้า เมตรจากเครื่องบำบัดฝุ่นต่อจะสามารถลดฝุ่นได้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นอย่างต่ำ โดยมีการวัดคุณภาพฝุ่นวันละสองครั้งอีกทั้งภาวะโลกร้อนที่เกิดขึ้นในปัจจุบันตนคิดว่าการใช้พลังงานที่จะนำมาใช้งานอย่างต่อเนื่องมีส่วนสำคัญทางเรามีพลังงานที่ผลิตจากโซลาร์เซลล์อยู่แล้วจึงนำมาจ่ายไฟให้กับ เครื่องบำบัดฝุ่นในการใช้งานทุกวันโดยจะเป็นการลดโลกร้อนไปด้วยและในอนาคตจะมีการร่วมมือกับกองทัพเรือเพิ่มเติมในการที่จะมีส่วนร่วมพัฒนาชีวิตของสังคมไทย เมื่อเวลา สิบนาฬิกาสามสิบนาทีสื่อมวลชนลงพื้นที่เยี่ยมชมจุดที่สองที่กองเรือลำน้ำกองเรือยุทธการได้จัดกำลังพลและยุทโธปกรณ์ประกอบกำลังในหน่วยชกกองเรือยุทธการที่ สี่ร้อยหนึ่ง ในการให้ความปลอดภัยและช่วยเหลือประชาชนรวมถึงนักท่องเที่ยวตลอดลำแม่น้ำเจ้าพระยาปฏิบัติหน้าที่ในการให้การช่วยเหลือประชาชนโดยมีนาวาอากาศโทสิทธิกรขาวหิรันหัวหน้าแผนกกำลังพลกองเรือลำน้ำกองเรือยุทธการรอให้การต้อนรับและจัดเตรียมความพร้อมของเรือและอุปกรณ์ช่วยชีวิตประจำเรือทั้งรูปแบบใหม่และรูปแบบเก่ารวมถึงการจัดการอบรมการช่วยชีวิตให้กับกำลังพลของกอง เรือลำน้ำที่จะปฏิบัติภารกิจในการช่วยเหลือผู้ประสบภัยทางน้ำในการนี้แบ่งกำลังออกเป็นห้าหน่วยดังนี้ หนึ่ง หน่วยช่วยเหลือผู้ประสบภัยทางน้ำที่หนึ่งพื้นที่สะพานธนบุรี สะพานพระนั่งเกล้าสองหน่วยช่วยเหลือผู้ประสบภัยทางน้ำที่สองพื้นที่สะพานพระนั่งเกล้าสะพานสมเด็จพระปิ่นเกล้าสาม หน่วยช่วยเหลือผู้ประสบภัยทางน้ำที่สามพื้นที่สะพานสมเด็จพระปิ่นเกล้า สะพานภูมิพลหนึ่งสี่หน่วยช่วยเหลือผู้ประสบภัยทางน้ำที่สี่พื้นที่สะพานภูมิพลหนึ่งท่าเรือพระประแดงห้าหน่วยช่วยเหลือผู้ประสบภัยทางน้ำที่ห้าพื้นที่ท่าเรือพระประแดง งอปากแม่น้ำเจ้าพระยา นาวาอากาศโทสิทธิกรขาวหิรันหัวหน้าแผนกกำลังพลกองเรือลำน้ำกองเรือยุทธการให้สัมภาษณ์ถึงกรณีมีข้อจำกัดในการช่วยเหลือพลเรือนทางน้ำหรือไม่เนื่องจากมีเทคโนโลยีแพชูบสมัยใหม่ ในการเข้ามาช่วยเหลือว่า หากอยู่ในพื้นที่ไกลเกินกว่าระยะวิทยุหรือหากเกิดขึ้นลมแรงอาจจะเป็นอุปสรรคในการใช้เทคโนโลยีแพชูบทั้งนี้เทคโนโลยีแพชูบมีใช้แค่หน่วยชกกองเรือยุทธการที่ สี่ร้อยหนึ่ง ที่ใช้เท่านั้น ส่วนกรณีมีข้อผิดพลาดหรือไม่หลังจากมีการทดลองใช้แพชูบนั้น หากพลเรือนน้ำหนักตัวที่เยอะและจำเป็นต้องช่วยหลายคนพร้อมกันก็จะเกินกำลังตัวกำลังของเครื่องแพชูบ ภายหลังจากที่เยี่ยมชมพื้นที่จุดที่สองแล้วเสร็จเมื่อเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาได้เดินทางลงพื้นที่เยี่ยมชมจุดที่สามโรงเรียนพาธิการกรมพลาธิการทหารเรือที่ผลิตกำลังพลด้านพลาธิการ ทั้งนี้มีหลักสูตรอาชีพเพื่อเลื่อนฐานะชั้นจ่าเอกบริการสหกได้แก่หนึ่งการทำอาหารแกงเผ็ดเป็ดย่างขนมต้มสองการชงเครื่องดื่มดูฮาวายสาม การแกะลักผักผลไม้โดยตลอดการเยี่ยมชมพื้นที่มีนายกฤษณชน รัศติลักษณ์ครูฝึกอาชีพโรงเรียนพลาธิการกรมพลาธิการทหารเรือคอยกำกับดูแลและให้ข้อมูลเกี่ยวกับการแกะสลักผลไม้ในรูปแบบลวดลายต่างๆรวมถึงในช่วงรับประทานอาหารกลางวันได้มีการแสดงดนตรีสดและเสิร์ฟอาหารตามหลักสูตรของโรงเรียนพลาธิการกรมพลาธิการทหารเรือเพื่อให้สื่อมวลชนรับรู้ถึงหลักสูตรที่เรียนรู้จริงปฏิบัติจริงอย.ห้างมืออาชีพ ภายหลังจากที่เยี่ยมชมพื้นที่จุดสามแล้วเสร็จเมื่อเวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีเดินทางลงพื้นที่เยี่ยมชมพื้นที่จุดที่สี่กรมอุทกศาสตร์อสกองทัพเรือโดยมีนาวาอากาศเอกฉัตรชัยเหลืองทองคำ ผู้อำนวยการภูมิสารสนเทศทางงอุทกศาสตร์ศูนย์ข้อมูลกรองข่าวภูมิสารสนเทศทางอุทกศาสตร์กรมอุทกศาสตร์กองทัพเรือให้การต้อนรับและพาชมการปฏิบัติงานของอสในการรักษาเวลามาตรฐานประเทศไทยการทำแผนที่ทะเลแผนที่เดินเรือและเยี่ยมชมหอประวัติอุทกศาสตร์ไทยอีกทั้งหลังจากลงพื้นที่เยี่ยมชมจุดที่สี่แล้วเสร็จและเมื่อเวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีได้ออกเดินทางไปลงพอ เน้นที่จุดที่ ห้า ป้อมผีเสื้อสมุทรและป้อมพระจุลจอมเกล้าซึ่งเป็นจุดตรวจสุดท้ายโดยมีนาวาอากาศเอกจตุรงค์ชมพูผู้บังคับป้อมพระจุลจอมเกล้าฐานทัพเรืองเทือนรอให้การต้อนรับและได้พาสื่อมวลชนสักการะพระบรมราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในประเทศไทยพร้อมเยี่ยมชมอุทยานประวัติศาสตร์ทหารเรือโดยมีทั้งปืนเสือหมอบเรือหลวงแม่กลองและศึกษาภูมิประเทศบริเวณปากแม่น้ำเจ้าพระยา